สวัสดีครับ หมอจะมาบอก ห้า วิธีนะครับลดอาการคลื่นไส้จากการที่เราแพ้ท้องเนาะในช่วงการตั้งครรภ์สามเดือนแรกนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับอย่าปล่อยให้ท้องว่างนะครับ พยายามหาอะไรทานนะขนมขบเคี้ยวนะครับ อันที่สองครับก็บอกว่าอย่าให้กินอิ่มเกินไป นะครับเพราะการกินอิ่มเนี่ยมันจะกระตุ้นทำให้เราเนี่ยเกิดอาการคลื่นไส้ อันที่สามครับเขาบอกว่าให้กินน้ำก่อนที่จะทานข้าวนะครับสามสิบนาที แล้วก็หลังจากทานข้าวให้ก็กินน้ำเหมือนกันนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เรากินอิ่มจนเกินไปนะพอเรากินน้ำปุ๊บน้ำมันก็ไหลลงมาเร็วนะมันก็ย่อยง่ายนะครับ อันที่สี่ครับเขาก็แนะนำนะให้หลีกเลี่ยงตัวกระตุ้นนะอาหารที่ทำให้เรามีอาการเยอะเช่นไขมันสูงนะครับอาหารที่มีรสจัดอากาศอาหารที่มีกลิ่นพวกนี้เนี่ยให้พยายามหลีกเลี่ยงนะครับและข้อห้าอันสุดท้ายคือกินแล้วอย่าเพิ่งล้มตัวลงนอนนะครับมันจะทำให้เรามีอาการคลื่นไส้มากขึ้นนี่คือห้าอย่างนะครับที่หมอแนะนำครับ